เปิดประวัติ “ตี๋ ธนพล” หนุ่มหล่อหน้าใสหลังลือสนั่นซุ่มคบนางเอกแม่เลี้ยงเดี่ยว “แอฟ ทักษอร” เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก สำหรับหนุ่มหล่อหน้าใสอย่าง “ตี๋ ธนพล” ดาราดาวรุ่งที่กำลังฝากฝีมือเป็นพระเอกหน้าใหม่ของช่องสาม หลังชาวเน็ตแห่ตามหาหนุ่มใหม่ที่สามารถทำให้นางเอกหน้าหวานอย่าง “แอฟ ทักษอร” ยอมเปิดใจอีกครั้งในรอบหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของ ”หนุ่มตี๋” ติดมาด้วย สำหรับ “ตี๋” หรือ ธนพล จารุจิตรานนท์ เป็นนักแสดงชายดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังเจิดจรัสในวงการ ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เกิดวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเป็นบุตรคนกลางมีพี่สาวหนึ่งคนและน้องชายหนึ่งคน ตี๋ ธนพล จบการศึกษาระดับประถมถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนปรินรอยแยลวิทยาลัย และจบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสังคมศาสตร์ ภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความสามารถพิเศษคือบาสเกตบอล ทั้งๆที่ไม่ค่อยชอบเล่นกีฬา แต่บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ตี๋เล่นได้ดีที่สุด ส่วนตัวแล้วตี๋เป็นคนกวนๆและอารมณ์ดี ตี๋ ธนพล เป็นหนุ่มเหนือบ่าวสันป่าตองเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่มาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงจึงต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร คนเดียว สำหรับธุรกิจครอบครัวของหนุ่มคนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะมีกิจการส่วนตัวเป็นรีสอร์ทเชว่าแกลเลอรี่รวมถึงร้านธนพลการค้า ผู้จำหน่ายและขายปลีกวัสดุก่อสร้าง และยังเปิดร้านน้ำอยู่ที่เชียงใหม่อีกด้วย จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการมาจากการประกวดคูบอยคิวบายจีแพดโดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากนั้นเขาก็เริ่มมีผลงานการแสดงเรื่องแรก พาร์ทไทม์เดอะซีรีส์วัยกล้าฝัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนจะมาแจ้งเกิดจากซีรีส์วายชื่อดังในบทหมอบีม จากเรื่องเดือนเกี้ยวเดือนสองมูนเดอะซีรีส์ นอกจากนี้ยังได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในห้าสมาชิกบอยแบนด์ เอส บี ไฟว์ ซึ่งเป็นการรวมตัวของห้า หนุ่มจากซีรีส์ดัง เดือนเกี้ยวเดือนสองมูนเดอะซีรีส์อีกด้วย อย่างไรก็ตามหลายยายครั้งที่ถูกถามเรื่องสัตว์ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ร่วมงานกันมาแล้วในละครเรื่องรอยไหม ก่อนจะกลายมาเป็นคู่จิ้นที่หลายคนเชียร์ หลังหนุ่มตี๋ให้สัมภาษณ์ในรายการ สามแซ่บ ว่าชอบผู้หญิงที่มีคาแรคเตอร์แบบ “แอฟ ทักษอร” นั่นเอง